นย์ที่ว่าเขาเรียกว่าศูนย์อะไรนะไอ้
บ้านพักเด็กธรรมรักษ์ครับ
บ้านพักเด็กธรรมรักษ์ดำริโครงการอีกแล้วและหลวงพ่อก็อนุญาตถูกไหม
ครับใช่ฮะ
และฟังช้าๆนะ เธอเองมีคุณอา คุณอาของเธอเป็นไวยาวัจกรนะฮะ แล้วคุณอาของเธอเองเนี่ยก็เคยทำแบบนี้มาก่อนโดยการซื้อที่ดินประมาณ 2,000 กว่าไร่ 2,000 กว่าไร่ และถามว่าที่ดิน 2,000 กว่าไร่ก็คือหลวงพ่อให้มาทำสาธารณประโยชน์
ครับ
แต่ชื่อถามว่าเป็นชื่อใครก็ชื่อคุณอา 2,000 กว่าไร่เราวันนี้คนดูต้องถามผมว่าแล้ว โฉนด 2,000 กว่าไร่อยู่ไหน เธอบอกตอนนี้ยังไม่รู้
ยังฮะ
ว่าโฉนด 2,000 กว่าไร่อยู่ไหน เราถามต่อว่าเอา 2,000 กว่าไร่ก่อนนะมันต้องแยก2เรื่องนะของวรสุดา 20 กว่าไร่วรสุดาเสนอโครงการเพราะอยากช่วยคนป่วย HIV หลวงพ่ออนุญาตเธอก็เลยบอกว่าเธอก็เลยไปทำโครงการมาแล้วก็ซื้อที่ดินปัจจุบันก็เป็นไปตามโฉนดที่เห็นสลักหลังเป็นชื่อเธอคำถามคืนวัดเมื่อไหร่เธอบอกว่าเธอทำเป็นพินัยกรรมเมื่อไรที่เธอตายเธอจะคืนวัด
ครับ
คุณผู้ชมครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างหรือไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแต่ผมมีสิทธิ์จะสงสัยในฐานะคนทำข่าว ทำไมไม่ส่งคืนตอนนี้ครับ ทำไมต้องรอตายครับ มันมีอะไรรอเหรอครับ และอย่าลืมว่าตำรวจผมเชื่อว่าเขาฟังช่อง8ย้ำดีๆนะเงินบริจาคกับเงินวัดไม่เหมือนกันนะถ้าเงินวัด เอาไปซื้อที่และไม่ใช่เป็นชื่อหลวงพ่อ ด้วยความเคารพหลวงพ่ออาจเดือดร้อน
ครับ
แต่ถ้าเป็นเงินบริจาคให้ส่วนตัว ทั้งหมดหลวงพ่อก็ต้องตอบตำรวจมีพินัยกรรมป่ะ
มีฮะ
อ่ะเปิดพินัยกรรมให้ดูเต็มจอก่อนถ้าเธอตายเธอจะกลับคืนไปที่วัดไปยังไงไอ้
ส่งพินัยกรรมมาให้เราดูบอกว่ามีการเขียนเอาไว้จริงๆโดยระบุชื่อแล้วก็มีการลงชื่อของเธอพร้อมกับพยานโดยทำเอาไว้บอกว่าระบุชื่อของเธออายุเท่าไหร่อยู่บ้านเลขที่อะไรนะแล้วก็มีการเขียนเอาไว้
แป๊บหนึ่งนะเปิดพินัยกรรมหน่อยนะจะยกที่คืนวัดก็ต่อเมื่อตายนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนบาร์ประเด็นด้วยนะ เปิดพินัยกรรมวรสุดาถ้าตายยกที่คืนวัดไออ่านพินัยกรรมเลยจ้ะ
ก็เขียนเอาไว้บอกว่าได้ทำพินัยกรรมฉบับนี้เอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานแสดงเจตนาว่าที่ดินโฉนดเลขนี้เขาก็เขียนเอาไว้ข้าพเจ้าขอมอบที่ดินโฉนดดังกล่าวพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจังหวัดลพบุรีที่เป็นบ้านพักเด็กธรรมรักษ์เพื่อให้เป็นประโยชน์ตามวัตถุประสงค์กับมูลนิธิข้าพเจ้าขอลงรายชื่อไว้เป็นสำคัญแล้วก็มีการลงรายชื่อเอาไว้
นั่นคือตายแล้ว
ตายแล้วเพราะเป็นพินัยกรรมไหมฮะ
คำถามก็คือเอ้าอันนี้คือปอกของเธอนะ20กว่าไร่ขึ้นบาประเด็นหน่อยจ้ะ และคำถามที่ยังไม่จบเพราะผมจะให้ฟังเสียงเธอยาวผมแฟร์กับเธออยู่แล้ว คุณผู้ชมฮะเห็นพินัยกรรมแล้วนะเดี๋ยวขวามือเปิดเพจต่อเลยจากทีมงานนี่คือขั้นตอนของการที่เงินมาสู่มือวรสุดาหรือว่าคุณปูป่ะคุณปอ
คุณปอฮะ
เธอก็ต้องถือว่าเธอเจตนาดีนะเธอเห็นผู้ป่วยที่เป็นเอดส์และตอนนั้นสังคมรังเกียจเธอก็เลยดำริโครงการขึ้นมาหลวงพ่อโอเคหลังจากนั้นก็เลยเอาเงินจากบ้านพักใช่ไหมบ้านพักที่ดูแลคนป่วยเพราะตอนนั้นก็มีบริจาค
ใช่ครับ
อีกเหมือนกันฮะคุณผู้ชมฮะด้วยความเคารพมันจะคล้ายๆของบีไหมล่ะแล้วอันนี้จะเป็นประโยชน์กับบีเขาไหมล่ะถ้าวันนี้บีอาจจะเอามาบอกอ้าววรสุดายังทำเลยถูกปะวรสุดาตอนนั้นเนี่ยวัดพระบาทน้ำพุก็มีโครงการบ้านพักเด็กผู้ป่วยโรคเอดส์แล้วก็เป็นแบรนด์โลโก้หลวงพ่อในการรับเงินบริจาคแต่เงินบริจาคตรงนี้ซื้อที่เสร็จเป็นชื่อวรสุดาแล้วก็เป็น4แปลงที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเปาะหนึ่งนะ